สวัสดีครับเดี๋ยวเราครับอ๋อแล้วเดี๋ยวจะเอาเสานี่ครับมาเห็ดเสาไฟนะผมจะเอาได้แล้วบางมันรู <renamed> ้เองดีนะ เัียไม่ไปแล้วนะจะอยู่คาเลยเห็นเก๋อน่ได้เส้นได้หยุดเดี๋ยวพิ่มน้ำไปเลยเลสากังดีนะครับผมเพราะเสาีิฉชงได้นะมันเป็นเกล็ดไม้

cái véng cái gói kiao này tang vé tang hỏi này tang hỏi tăng tang hỏi này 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 này tang hỏi này đi bà, này tang hỏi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 

เก่งนี่ฮะเก่งมันเลยเสานึ่งน,น่ะเสานึ่ง,นะงเดี๋ยวมานี่งเสาไอ้เนี่ยนู่นละจะถอนได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมแล้วก็ามาอยู่ที่บ้านไม่ลุดนะไอ้เนการเดินระบบสายไฟยให้ไม่ลุดนะตัวขอมิเตอร์ใหม่นะครับผมอ่าหลังจากที่ใช้ มิเตอร์ของทางการมาของเพื่อนบ้านมาหลายปีนะครับควรจะมีมิเตอร์ของตัวเองสักทีนะครับนี่ไปไอ้อเราเราจะไปดูไอ้เสาเอียงตัวนึงอ่ะอีกตัวนึงครับผมสองเสาพอนะครับเฮ้จะไหวป่าไม่รู้มาเฮ้ยไหวลรึเปล่า หาเสาไฟเสาไฟไแล้วก็ไฟจุคราวเอาไปเพื่อได้เสาเสาหนึ่งนู่นครับนู่นเสาหนึ่งเสาสองแล้วก็ดิ่งเข้าบ้านเลยเอาเอ็ซีนะโอเคนะครับได้ไม้ทำเสาแล้วเตรียมรอเอ็นายไปซื้อ อากาศไฟฟ้า FIFA อยู่นะครับผมโอเคครับคินนี้สั้นๆน,นะผมรอครับสวัสดีครับ